คุณผู้ชมมาถึงแล้วแต่ ผิดไร่ <laughs> ผิดสวนผักหมด
ผักหมดเดี๋ยวผักแปลงนู้นเหลือ
ต้องไปแปลงนู้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนแรกนัดกันว่าจะมาแปลงแปลงนี้ แต่คุณผู้ชมดูข้างในได้เลยว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้เอง
ค่ะ
เท่านิ้วก้อย
<laughs> ต้นยังแค่นี้อยู่เลย
ตอนยังแค่นี้อยู่เลยถ้าเกิด ครับอ๋อไม่เกี่ยวกับเราเราไปต่อก็คือเดี๋ยวเราไปตรงนู้นนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าทางเข้ามาก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากเนอะ ช่างภาพเราก็เสี่ยงเหมือนกันว่าจะตกลงไปแข้งขาหัก โอ้เห็นวิวแถวนี้แล้วคิดถึง หนัง
ค่ะค่ะ
ละคร ธรณีนี่นี้ใครครองใช่ไหม
อ่าได้ค่ะแต่งตัวหล่อๆเลยรางวัลอะไรครับผม
ประมาณนั้น ไม่ได้ดูละครนะไม่รู้เรื่องอะไรเขาหรอก
เดี๋ยวจะได้บอกสื่อมวลชน
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงฮะสภาพไร่ โอ้โหพี่โจ้ไหนๆอุตส่าห์มาถึงแล้ว
โอ้โหคุณดูสิเผอิญว่ามีหุกเหมาไปก่อนนะคุณนะแต่ก็ดีแล้วล่ะครับเพราะว่าเขาบอกผักที่ปลอดสารพิษเนี่ยโดยเฉพาะผักออร์แกนิกเดี๋ยวเขาบอกก็ต้องมีการแบบว่าตรวจสอบก่อนนะ
อืม อ่า
ดังนั้นก็ถือว่าแถวแต่วังน้ำเขียวของเราเนี่ย <clears throat> ประสบความสำเร็จเรื่องผักจริงๆ
ครับ อืม
หมดเลยเห็นไหมคะนี่ขนาดก่อนหน้านี้นะคะมีเขาบอกพายุลูกเห็บลงด้วย
ลูกเห็บลง อืมแต่ยัง
ถือว่าใช้ได้เลย
เรียกได้ว่าเนี่ยเหมาหมด
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้าที่มานี่ก็ต้องจองด้วย
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
และนี่เดี๋ยวเราจะไปดูที่เขาจองเลยแบบเหมาไปเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จนะคะก็ยังฝากพี่น้องด้วยนะคะที่ฟังอยู่ชมอยู่มีโอกาสจะมาเที่ยวหรือมาเยี่ยมชมเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะ
อืม ครับ อืม ที่ไหนที่ไหนเดี๋ยวต้องต้องถามเจ้าของ
อาที่นี่ เจ้าของค้ามานี่เร็ว
เจ้าของมาเร็ว
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยนี่เลยนี่มาใช้เขา
อันนี้ อันนี้พี่ฟ้าใสก็คืออันนี้คือที่ที่เหลือเหลืออยู่แค่นี้นะฮะคุณผู้ชมเนี่ยแมลงเต่าทองก็ยังมีอยู่แล้วเขาบอกว่าผักออร์แกนิกถ้าเกิดมีแมลงเต่าทองอยู่ก็แสดงว่าปลอดสารจริงๆ
นี่แหละครับพี่ อ่า ยังอยู่ ค่ะ
อ่ะเจ้าของครับ
ครับชื่ออะไรแนะนำตัวค่ะ
ชื่อชื่ออนันต์ค่ะ
ไม่ต้องวิ่งหนีพี่กล้องไม่ทำอะไรพี่หรอก กล้องอาจจะช่วยพี่ขายของ
ค่ะ ค่ะ
สวนเอ้ไร่เอ่อสวนผักชื่อ
สวนสวนผักรวยอนันต์ค่ะ
รวยอนันต์
ค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่
บอกที่อยู่เลย
อยู่ที่นิคมค่ะนิคมสองค่ะที่สปกค่ะ
ครับ
ค่ะ
แค่แค่นี้อ่ะพี่
อำเภอตำบล
พี่เอาเอาที่อยู่ที่อยู่ตามบัตรประชาชนพี่ก็ได้ว่าอยู่ตรงนี้
อ๋อ
<laughs> จะได้คนจะได้เข้ามาถูกไง
ค่ะ อ๋อค่ะก็คือที่ที่ที่มันเป็นที่เก่าของมาดามค่ะคือทางสปกเขาจัดสรร
อืม
ให้ทำกินคนละสองไร่สองงานค่ะก็เข้าโครงการไปฝึกอบรมแล้วก็ได้มาทำ
ครับ อื
ที่นี่ค่ะอยู่ที่
ม
จริงๆก็อยู่ที่ แปลงเลขที่สองหกหกค่ะอยู่ที่คลองบง
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดแบบมีคุณผู้ชมอยากที่จะติดต่อซื้อหรือว่ามาเยี่ยมชมอย่างเงี้ยฮะติดต่อได้ไหมเอ่ย
search เข้ามาในกลุ่มอ่า เศรษฐกิจพอเพียงวังน้ำเขียวค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เกษตรไร้สารของวังน้ำเขียว แค่นี้ก็ได้กินผักไร้สารแล้วค่ะไม่ใช่ไร้ธรรมดานะ
อืม ไม่มีอะไรเลย
ไร้แบบเป็นออร์แกนิกอะออร์แกนิกรับรองแล้วค่ะ
อืม
เป็นผักอินทรีย์
ตอนนี้ ค่ะผักอินทรีย์ ไร้สารแน่นอนค่ะตัวนี้ไม่ใช่แค่ปลอดสารนะคะไร้สารค่ะ
เพราะขนาด
ปลอดปลอดสารนี่คือจะจะใช้เคมีได้
อ่า
อย่างปุ๋ยอย่างอะไรได้แต่ตัวนี้ไม่ใช้เลยค่ะ
อันนี้คือเราไม่ใช้อะไรเลยแม้กระทั่งปุ๋ยที่ใส่ก็ยังเป็นขี้หมูขี้วัว
ค่ะ เป็นใช่ใช่แต่ต้องผ่านการหมักก่อนค่ะผ่านการหมัก
อืม แล้ววัวก็ไม่ได้เลี้ยงด้วยสารเคมีด้วย
ใช่ค่ะ <laughs> ไปไปเอาไปเอาขี้วัวนมจากแถวแถวปากช่องนะคะ
โอ้โหเห็นไหมคุณผู้ชม
แต่ไม่ใช่ฟาร์มใหญ่นะคะจะเอาฟาร์มที่ธรรมธรรมดาถ้าฟาร์มใหญ่เขาจะใช้เคมีใช่ไหมคะค่ะ
ฟาร์ม อืม อืม แต่แต่เวลาพูดนะฮะมีดไม่ต้องแกว่งก็ได้นะผมกลัวนะ <laughs> นะฮะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปอีกเบรกหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
ค่ะค่ะ
สภาพของโรงเรียนที่พี่โจจะไปทำนั้นเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมถึงโรงเรียนแล้วครับน้องอะไรดีครับดีครับ ครับ ก็พวงเดียวพอครับ นะฮะก็นี่ก็เป็นการต้อนรับจากน้องๆที่อยู่โรงเรียนนี้ โอ้โห ก็จะมีการเนี่ยนะฮะข้างๆนี้ก็จะเป็นเตะฟุตบอล ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยเห็นได้ไม่เป็นไรนี่ฮะก็จะเป็นการเตะฟุตบอลก็เท่าที่ดูก็จะมีพวกพี่ๆอาสาแล้วก็จะเป็นบรรดาศิลปินนะฮะที่จะมาร่วมงานในวันนี้อาจจะลงไปเตะด้วยแม่เสียดายจริงๆเลยพี่โจโจ้ไม่ได้บอกไม่งั้นจะคว้าสตั๊ดมาเตะด้วยแต่วันนี้ไม่พร้อมจริงนะฮะ ก็เพิ่งมาถึงตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่ง ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยแล้วรถทัวร์ก็หลงด้วยก็เดี๋ยวก็ขอเวลาฮะสักแป๊บนึงเดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวค่อยมา ทำกิจกรรมกันต่อครับ
คลองหินร่องแล้วนะครับ
บอกพาราสักค่ะแล้วก็
นะครับก็มังคุดนะครับก็
มี
ผู้ใหญ่ฮะ
ยังเหลืออีก
ใหม่ล่า
ไม่ใช่ผู้ใหญ่
นะครับก็ยังเหลืออยู่ตอนนี้ยัง
ผอโรงเรียน
ในไข่นั้นเดียวเป็นว่า
อยู่ที่ละเริงนะครับ
ก็นี่ก็จะเป็นการแนะนำตัวว่าใครเป็นใคร
ที่หมู่บ้านละเริงนะครับก็ยังอีก สิบกว่านาทีนะครับ ก็คงจะมาถึงโรงเรียนบ้านคลองหินร่องนะครับ
อืม
ไม่ไม่
นะครับแต่หลงทางนะครับก็
เดี๋ยวพี่โจก็เป็นแม่งานพ่องานเป็นอะไรงานก็ไม่รู้เดี๋ยวแกก็จะค่อยๆแนะนำว่าจะ
นะครับ มาจาก
เชิญเลยนะครับพี่
ทำอะไร
เขาใหญ่มาทางนี้ก็
เชิญเลยค่ะ เรียนเชิญไปนั่งคุยกันก่อนไปแล้วหาข้าว
นะครับ หลงทาง
ตอนนี้เราอยู่กันบนชั้นสองของอาคารเรียนของโรงเรียนบ้านคลองหินร่อง ก็คือจะเห็นได้ว่าเนี้ยสตาฟอยู่ที่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหก ก็จะเห็นว่าเนี่ย มีนักเรียนประมาณกี่คน มาเรียนทั้งหมดกี่คนเนี่ยรวมสิบบวกเก้าบวกหกทั้งหมดหกสิบแปดคนเมื่อปีห้าหก ก็เท่ากับว่าอาคารเรียนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเมื่อกี้คุยกับผอ.ผอ.ก็บอกว่า หยุดใช้ชั้นสอง เพราะว่าไม่ค่อยปลอดภัยเมื่อกี้ตอนที่จะเดินขึ้นมา ทางผอ.ก็ได้มีการ เอาไม้ มาทำราวบันไดใหม่ เพราะก่อนหน้านี้ก็คือไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้เลย แค่จับราวบันไดก็สั่นแล้ว แต่ตอนนี้พอที่จะเดินได้ขึ้นมาได้แล้วตอนนี้ก็จะมีหลายๆคนขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ภาพของใน ห้องเรียนเป็นยังไง ซึ่งได้ยินแว่วๆมาเมื่อกี้ตอนเดินผ่านว่า โดนปลวกกินอีกแล้ว
ค่ะ ด้านในเลยค่ะ
ฮะ
ด้านในก็ปลวกก็พยายามย่องเอา
ปลวกไม่ <laughs>
น้ำหนักเยอะอย่าเข้า
ก็เนี่ย จะเห็นไหมเอ่ย ก็คือเนี่ยข้างหน้าก็คือ จะเป็นสภาพที่ ไม่ได้ใช้งานก็จะเก็บไว้ให้ดูว่าเออเนี่ยต้องได้รับการซ่อมแซม เสียงได้ยินเสียงผอแว่วๆมีหลายๆคนบอกว่าที่พี่โจมาเนี่ยไม่ได้มาเพราะโรงเรียนหรอกมาเพราะผอ
อ่านี่ผอ
เนี่ยฮะผอ มามามากล้องออกมา
<laughs>
อ่ะผอครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยฮะกับกล้อง
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ฮะเดี๋ยวตื่นเต้นผอชื่อ
โอเคครับ อ๋ออ่าชื่อสมบัตินะครับนามสกุลระวังสำโรง
ครับ อืมเป็น
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองหินล่อง
เป็นปีที่เท่าไหร่ครับ
อ่าผมเพิ่งมารับตำแหน่งได้สัก อ่าหกเดือนนะครับหกเดือนครับผม
หกเดือน เรียกได้ว่าใหม่แกะกล่องเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่
เป็นยังไงบ้างครับกับอาคารเรียน
ก็เท่าที่ผมมารับตำแหน่งที่นี่ดูสภาพแล้วก็
อืม
ใช้คำว่าทรุดโทรมเลยนะครับทรุดโทรมมากเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลและก็ปรับปรุงเลย
ครับ
คราวนี้ อาคารนี้ข้างบนนี่ใช้ไม่ได้แล้ว
อืม
นักเรียนก็เรียนไม่ได้ทำขึ้นมาบนนี้ไม่ได้เลยก็ต้องเรียนอยู่ข้างล่างเพราะว่ามันอันตรายมาก
ครับ กิจกรรมอะไรไม่ได้เลย อืม ฮะ
ไม่รู้ว่ามันจะพังลงมาเมื่อไหร่
แต่ที่เราขึ้นมาได้เพราะผอ.มีการซ่อมแซมบ้าง
อ่าครับก็คือทางโรงเรียนก็จะมีการซ่อมแซมทำงบซ่อมแซม
ครับ
อยู่
อืม
ตลอด
อืม
ให้มันอยู่สภาพได้เพราะว่าเราไม่มีอาคารอื่นแล้วเรามีอาคาร
ครับ อืม
หลังนี้หลังเดียวเท่านั้นเอง
อืม อ่าถ้าเกิดเราพูดกันเลยว่าตอนนี้โรงเรียนขาดอะไรฮะต้องการอะไรจากคุณผู้ชมถ้าเกิดแบบคนที่พอช่วยได้
สิ่งที่สำคัญเลยที่สุดเลยก็คืออาคารเรียนต้องเป็นอาคารเรียนหลังใหม่เลยครับเพราะหลังนี้
ครับ ฮะ
ก็คือถ้านับตามอายุทางราชการแล้วก็คือมันเกินแล้วครับใช่ครับเกินแล้วเขาให้ไม่เกินยี่สิบห้าปีหลังนี้สามสิบสี่ปีแล้วครับ
ครับ ปลดระวังแล้ว ครับ สามสิบปีเกินมาเก้าปี
ครับสามสิบใช่ครับใช่ ก็เกินอายุไปแล้วครับ
ครับ แล้ววันนี้ก็คือทางพี่โจโจ้และทีมงานก็พาแฟนคลับมาช่วยกันบริจาค
ครับครับ ครับ ครับ
ทำโรงเรียน
ก็อันนี้ที่ได้ก็จะต้อง วิธีที่ทำได้ก็คือต้องปรับปรุงก่อนซ่อมแซมให้มันคงอยู่สภาพได้ส่วนไหนที่เรา
ครับ ฮะ ครับ
รักษาให้อาคารมันไม่พังไปกว่าเดิมทรุดไปกว่าเดิม
ครับ อืม
เราก็จะได้ตรงนี้แหละครับมามามาเป็นตัวช่วย
อืมแต่ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่ายสามแล้วเมื่อกี้ผอ.บอกว่าท่านผู้ว่า
อ่าท่านนายอำเภอครับนายอำเภอ
นะครับก็มามีมากันแต่ก็กลับไปแล้ว
มาครับนายอำเภอมาสักตอนเที่ยง
ครับ
นายอำเภอนายกอบตกำนันอย่างเงี้ยครับก็มาอยู่ครับมาอยู่
ครับ อืม โอเคฮะคุณผู้ชมเอาเดี๋ยวประตูประพัดเข้ามาแล้ว
ครับ
<laughs> อ่านะเดี๋ยวก็คือจะได้เห็นกิจกรรมต่างๆในวันนี้อีกแล้วผู้ว่าครับมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนหรือว่าคนที่อยากจะช่วยเหลืออะไรเกี่ยวโรงเรียนบ้าง
ก็ อยากให้มาไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเรานะครับโรงเรียนอื่นๆที่มีสภาพเหมือนกับเรา
ครับ ครับ
ก็คือเป็นโรงเรียนเล็กๆที่ไม่ค่อยได้รับการดูแล
อืม อืม
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เข้าไปช่วยเหลือและดูแลโรงเรียนคล้ายๆของเราด้วย
ครับ ครับผม
ประมาณช่วยไปซ่อมแซมดูแลให้มันมีสภาพให้มันใช้ได้ให้อยู่มันเกิดความปลอดภัยต่อนักเรียนเนี่ยนะครับขอจะฝากเอาไว้ตรงนี้ครับ
ครับผม ครับ
ก็ฝากรบกวนผู้หลักผู้ใหญ่สักนิดนึงครับก็ให้ดูแลแล้วก็เหลียวแลโรงเรียนเล็กๆอย่างโรงเรียนบ้านคลองหินร่องด้วยครับก็หวังว่าคงได้รับความกรุณา
อา ครับ ครับผม
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวบ้านหรือผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ช่วยๆกันหน่อยฮะ เพราะว่าโรงเรียนก็เป็นรากฐานในการสร้างอนาคตของเรา
ครับครับครับ
ไป เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศอย่างอื่นต่อฮะ
ครับ